สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียนถามท่านแม่ทัพภาคที่สองค่ะ ในวันกองทัพไทยมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
สำหรับวันกองทัพไทยนะครับในวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบก เหตุผลที่เราได้ถือวันนี้เป็นวันสำคัญ ก็เนื่องจากว่า เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะครับได้ทรงกระทำยุทธหัตถีนะครับมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชาแห่งกรุงหงสาวดีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือเมื่อประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและวีรกรรมอันกล้าหาญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่ได้ทรงกอบกู้เอกราชของกรุงศรีอยุธยาทำให้ ชาติบ้านเมืองเป็นปึกแผ่นและก็มีความเจริญรุ่งเรืองมานะครับซึ่งในส่วนของกองทัพภาคที่สองเองเนี่ยก็ได้มีการ ก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้านะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่หน้ากองบัญชาการกองทัพภาคที่สองของเราครับ โดยได้ก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวม เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนและ พี่น้องทหารในพื้นที่นะครับนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารำลึกถึงความสำคัญขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าครับ
แล้ววันกองทัพไทยคือวันที่ระลึกถึงการกระทำยุทธหัตถีอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่นะครับสำหรับวันกองทัพไทยเนี่ยที่จัดขึ้นมาเนี่ยเราได้ใช้วันสำคัญอย่างที่กล่าวมาแล้วก็คือเป็นวันที่ทรงกระทำยุทธหัตถี แต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราทำเพื่อ รำลึกถึงบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับทุกพระองค์นะครับที่ได้มีต่อพี่น้องปวงชนชาวไทยนะครับในการที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองให้เป็นปึกแผ่นนะครับและอีกประการหนึ่งก็คือรำลึกถึงวีรกรรมที่สำคัญของพี่น้องทหารหาญนะครับของเราที่ได้เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อนะครับเพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยของเราด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราจะได้รำลึกถึงตัวพี่น้องทหารของเราด้วยนะครับซึ่งในวันที่จัดกิจกรรมในวันกองทัพไทยเนี่ยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำพิธีสงฆ์การวางพานพุ่มเพื่อถวายสักการะแด่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่สำคัญก็คือเราได้มีการกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลให้กับน้องๆทหารใหม่หรือข้าราชการที่บรรจุเข้ารับราชการใหม่เนี่ยได้มีโอกาสในการกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ซึ่งเป็นมิ่งขวัญของทหารทุกเหล่านะครับทุกคน ธงชัยเฉลิมพลเนี่ยก็จะมีอยู่ในทุกหน่วยระดับกองพันตรงนี้เขาจะได้มีโอกาสในการที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นในส่วนที่เขาจะได้แสดงความภาคภูมิใจและการเป็นการที่กล่าวคำยืนยันหรือถวายสัตย์ต่อธงชัยเฉลิมพลด้วยครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากให้ท่านแม่ทัพฝากถึงกำลังพลในกองทัพภาคที่สองค่ะ
สำหรับกำลังพลของกองทัพภาคที่สองนะครับเนื่องในวันกองทัพไทยหรือวันกองทัพบกเนี่ยจริงๆแล้วพวกเราได้ทำงานเพื่อดูแลรักษาปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติได้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมทั้งในการช่วยพัฒนาประเทศซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญของเรานะครับมีทั้งกำลังพลที่อยู่ในหน่วยปกติและอยู่ที่กองกำลังป้องกันชายแดนไม่ว่าจะเป็นกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีหรือกองกำลังสุรนารีตรงนี้เป็น สิ่งที่เราได้ทำกันอย่างต่อเนื่อง นั้นสิ่งที่เราจะทำภารกิจให้สำเร็จได้เนี่ยก็ขอฝากให้พวกเราทุกคนนะครับได้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติภารกิจที่สำคัญตรงนี้นะครับอย่างเต็มที่ขอให้พวกเราได้เสียสละประโยชน์ส่วนตนนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยความหมายก็คือได้ยึดถือประโยชน์ของส่วนรวมนี้เป็นหลักนะครับ สิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติทั้งนั้นที่จะเกิดประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญของเราและก็การปกป้องอธิปไตยของเรา นั้นสิ่งที่เราจะทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จได้เนี่ยทุกคนต้องมุ่งมั่นศึกษาหาความรู้ต้องเป็นคนที่อยู่ในระเบียบวินัยมีความประพฤติที่ เหมาะสมเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยเราก็ต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างดีนะครับ รวมถึงพี่น้องที่เป็นครอบครัวนะครับเราคงจะต้องดูแลทุกภาคส่วนตรงนี้ถือว่าเป็นงานที่สำคัญที่พวกเราคงจะต้องร่วมกันทำนะครับ ซึ่งภารกิจที่เราทำมาเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปนั้นนอกจากเรื่องของการป้องกันชายแดนป้องกันประเทศแล้วเนี่ยการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญในยามที่ ประเทศจะประสบสภาพปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นภัยหนาวภัยแล้งนะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาในการช่วยเหลือปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพวกเราได้ทุ่มเทเสียสละอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะมีกำลังพลของกองพลพัฒนาที่สองนะครับที่ตั้งใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบางครั้งอาจจะลืมนึกถึงตัวเองก็ประสบอุบัติเหตุถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตนะครับอันนี้ก็ได้รับการบาดเจ็บแล้วก็ต้องรักษาตัวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการปฏิบัติงานแล้วเนี่ยเราเองจะต้องมีความระมัดระวังในความปลอดภัยของตนเองด้วยอันนี้ก็ขอฝากพวกเราไว้ นะครับสำหรับการใช้ยุทโธปกรณ์ที่กองทัพบกได้จัดหามาเนี่ย เพื่อใช้ในภารกิจของทางทหารแล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับเราจะต้องช่วยกันหมั่นดูแลรักษาเพื่อให้ใช้ยุทโธปกรณ์ตรงนี้เนี่ยนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับเพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเราได้ใช้ยุทโธปกรณ์ในหลายๆส่วนเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่หรือเราเรียกที่เราเรียกว่า เอฟ ที เอส เนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องของภัยน้ำท่วมเนี่ยเราได้ระดมทรัพยากำลังของกองทัพภาคที่สองเองเนี่ยใช้รถใหญ่ไปในขนาดถึงประมาณสามร้อยคัน ได้ใช้ สะพานทางทหารนะครับที่เราเตรียมไว้สำหรับในการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศเนี่ยเราก็ได้เอามาใช้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วย ดังนั้นสิ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลรักษานะครับให้พวกเราเนี่ยทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่ากองทัพบกเองนะครับก็ได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน แล้วก็ได้ใช้ยุทโธปกรณ์ ต่างๆทางทหารเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของผู้บัญชาการทหารบกเองท่านก็ให้ความสำคัญอย่างที่เราเห็นท่านได้สั่งให้ยุทโธปกรณ์ส่วนกลางนะครับเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนด้วยฝากพวกเราในฐานะของกำลังพลกองทัพภาคที่สองครับก็ขอให้เราได้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะครับเพื่อสุดท้ายแล้วผลประโยชน์ที่เราต้องการหรือประโยชน์ที่เราได้ก็คือเรื่องของการรักษาอธิปไตยของประเทศชาติไว้ได้อย่างมั่นคงสมบูรณ์และประชาชนพี่น้องนะครับมีความสุขอย่างสมบูรณ์ครับขอบคุณมากครับ
เหล่า ทหารเป็นสง่าท่าทีอยู่เป็นสีเฟื่องฟู